สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ตอนนี้ช่อง Destiny Door ก็กลับมาพบเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง และผมก็เปิดไพ่ภาพรวมออกมาแล้วไพ่10ใบเนี่ย ผมก็เห็นถึงพลังงานของการ ถูกบีบบังคับ มอบหมายอะไรใหม่ๆให้คุณมาทำโดยที่คุณไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูไล่จากเรื่องการงานก่อนนะ เนี่ย ตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณถูกบีบบังคับ กดดันโดยกฎข้อบังคับต่างๆอ่ะซึ่งจะมีการมอบหมายงานใหม่ๆให้คุณไปทำโดยที่คุณไม่ค่อยชอบใจกับมันสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเพราะว่าคุณต้องมีการเดินทางไกลไปทำงานนอกสถานที่ หรือมันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงวิธีการทำงานเก่าๆของคุณน่ะที่คุณไม่เคยทำกับมันไง เพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะมองว่าวิธีเก่าๆของคุณเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพและต้องแก้ไขนะครับ คุณก็เลยต้องจำใจแก้ไขทำตามเขาไปก่อนน่ะ หรือไม่ก็ในวงงานของคุณเนี่ยอาจจะมีแผนกหรือคนที่ทำงานผิดพลาด หรือมีข้อผิดพลาดบางอย่างให้คุณต้องไปช่วยแก้ไขปรับปรุงในการทำงานของเขาเหล่านั้นนะครับ คุณก็รู้สึกว่ามันต้องหนักเหนื่อยมากขึ้นกว่าปกตินะ เนี่ยต้องไปควบคุมแก้ไขจัดการงานของคนอื่น แต่พอทำไปทำมา คุณก็เริ่มรับกับมันได้นะ แล้วคุณก็เริ่มเห็นว่ามันอาจจะมอบผลประโยชน์รางวัลและผลตอบแทนใหม่ๆทางการงานให้คุณได้นะครับ ก็ขอให้คุณอดทนทำตามคำสั่งทำสิ่งต่างๆที่ได้รับมอบหมายให้มันดีที่สุดไปก่อนนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะออกมาดีได้ในท้ายที่สุดนะ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ย คุณคงต้องมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้มันเข้ากับ ให้มันเป็นไปตามที่คนรักของคุณเขาเรียกร้องมานะครับ แม้คุณจะไม่ชอบใจในตอนแรกอะแต่ก็ทำเพื่อคนรักอะนะ สุดท้ายแล้วคุณก็มองความรักและครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไง ถ้ามีอะไรที่เขามองว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เขาไม่ถูกใจอะคุณก็ควรจะยอมรับและแก้ไขไปตามที่เขาต้องการไปนะครับ มันก็จะช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยพัฒนาราบรื่นกันไปได้นะ หรือถ้าเป็นปัญหาที่มันต่อเนื่องจากการงานอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการต้องอยู่ห่างไกลกันเพราะหน้าที่การงานที่ว่าไว้อ่ะ แล้วก็เลยมีการคิดมากคิดวิตกคิดนู่นคิดนี่กันมา คุณก็ต้องเพิ่มความใส่ใจทำอะไรเพื่อความรักให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ย ก็บ่งบอกเลยนะว่าคุณต้องมีความรอบคอบและมีกฎระเบียบในการใช้เงินที่มันมากขึ้นนะครับ จะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบเดิมเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อย่างน้อยก็แค่ช่วงนี้นะครับเนี่ยเพราะอาจจะมีคนรอบข้างที่เขามีปัญหาและขอให้คุณช่วยเหลือไง หรือกลับกันนะหากคุณมีปัญหาทางการเงินอยู่เนี่ย ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือให้การสนับสนุนทางการเงินให้คุณได้นะครับ หรือไม่ก็การเงินของคุณตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่พอมีการเดินทางท่องเที่ยว หรือใช้เงินมือเติบมากเกินไปอ่ะแล้วลืมควบคุมการใช้เงินไง มันก็เลยมีปัญหาขึ้นมาในภายหลังนะครับ ก็ต้องระวังควบคุมเอาไว้นะ โอเคก็ขอให้คุณผ่านเรื่องราวต่างๆในเดือนเมษายนนี้ไปได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ